จะเกิดอะไรขึ้น ถ้ากลุ่มผู้ก่อการร้ายได้บุกจี้เครื่องบินโดยสารลำหนึ่ง โดยที่พวกเขานั้นไม่รู้เลยว่าบนสายการบินนี้มีผู้โดยสารคนหนึ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ สวัสดีครับ ผมยูนุส มอร์แกน และขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ThestoryofYunus วันนี้นะครับผมมีหนังดีๆมาเล่าให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ฟังสำหรับทุกคนที่ชอบดูหนังแต่ไม่มีเวลาได้ดู หนังในวันนี้มีชื่อว่า Blood Red Sky ปี 2021 ฟ้าสีเลือด ถ้าใครพร้อมแล้วนะครับ ไปรับชมกันได้เลย หนังจะเปิดเรื่องมาทำให้เราเห็นฐานทัพอากาศ RAF ในประเทศสกอตแลนด์ ตอนนี้พวกเขากำลังเตรียมพร้อมสำหรับการลงจอดฉุกเฉินของเครื่องบินโดยสารลำหนึ่ง ที่พวกเขานั้นสืบทราบมาว่าถูกกลุ่มผู้ก่อการร้ายนั้นบุกจี้ไว้ เราจะได้รู้จักกับผู้พันดรามอนต์เขานั้นถูกเรียกมาเพื่อที่จะจัดการกับสถานการณ์ดังกล่าวที่เกิดขึ้น เจ้าหน้าที่ได้เข้ามาแจ้งกับผู้พันว่านักบินในสายการบินนี้นั้นได้ตายและเสียชีวิตลงหมดแล้ว และหน่วยงานของเรายังมีข้อมูลอีกว่าต้องมีคนอย่างน้อยหนึ่งคนบนเครื่องบินลำนั้นที่เป็นผู้ก่อการร้ายที่ถูกตามตัวโดยรัฐบาลเยอรมัน ขณะที่ผู้พันดรามอนเดินเข้าไปในศูนย์ควบคุมนะครับ เขาก็ได้เห็นว่ามีเจ้าหน้าที่กำลังสื่อสารกับเครื่องบินลำนั้น และอธิบายวิธีการลงจอดให้กับพวกเขา
และไม่นานพวกเขาก็สามารถนำเครื่องบินลงจอดได้อย่างง่ายดาย
ผู้พันดรามอนขอให้ทุกคนในหน่วยได้เก็บภาพทุกวินาทีของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และทันใดนั้นเอง
พวกเขาก็เห็นการเคลื่อนไหวบางอย่างภายใต้ท้องเครื่องบิน
เมื่อมีร่มชูชีพนั้นได้หล่นลงมา
และมีเด็กชายหนึ่งคนติดลงมากับมันด้วย
ผู้พันดรามอนไม่รอช้า จึงสั่งให้เหล่าทหาร RAF เข้าไปพาตัวเด็กคนนั้นออกมา
แต่แล้วพวกเขาก็หันไปเห็นบุคคลปริศนาอยู่ในห้องเครื่องของนักบิน
ผู้พันดรามอนได้วิทยุเข้าไปทันทีว่า ถ้าคุณขยับอีกหนึ่งก้าวผมจะสั่งให้หน่วยของผมยิงวิสามัญคุณทันที ผู้ชายคนนั้นได้วิทยุกลับมาและบอกว่า
ใครก็ได้พาผมออกไปจากเครื่องบินนรกนี้ให้เร็วที่สุด
และผมจะอธิบายทุกอย่างที่เกิดขึ้นให้กับพวกคุณฟัง
ต่อมาหนังก็จะตัดไป โดยเรานั้นจะเห็นว่าผู้พันดรามอนได้ส่งล่ามเพื่อเข้าไปพูดคุยกับเด็กชายคนนั้น
เด็กชายคนนี้มีชื่อว่าอีเลียส แต่แล้วล่ามสาวของเราก็คุยกับเด็กคนนี้อยู่นาน แต่เขานั้นก็เงียบกริบไม่พูดอะไร อาจจะเป็นเพราะว่าเขานั้นกำลังอยู่ในอาการช็อกและตกใจกลัว หนังจะย้อนกลับไปหนึ่งวันนะครับ ก่อนหน้าที่มีเหตุการณ์จี้เครื่องบิน เราจะได้เห็นผู้หญิงคนหนึ่งในโรงแรม เธอนั้นมีชื่อว่านัทยา เธอกำลังแต่งตัวและใส่วิกผม
เพื่อเตรียมตัวที่จะเดินทางไปสนามบิน ต่อมาเธอก็ได้โทรหาคุณหมอในนิวยอร์ก หนังจะทำให้เราได้รู้ว่า เธอนั้นต้องการจะบินไปอเมริกา เพื่อรักษาโรคอะไรบางอย่างที่เป็นปริศนา เมื่อเธอนั้นเดินทางมาถึงสนามบิน เธอก็ได้พบกับลูกชายของเธอ อีเลียส เด็กชายในต้นเรื่องนะครับ
พวกเขาทั้งสองได้เดินผ่านการรักษาความปลอดภัยของสนามบิน และผ่านเกตเข้ามาเรื่อยๆ คุณแม่นัทย่าบอกให้ลูกชายเอเลียสรออยู่ข้างนอกก่อน ก่อนที่เธอจะขอตัวไปเข้าห้องน้ำ เมื่อมาถึงห้องน้ำนะครับ
คุณแม่นัดย่าก็ได้ฉีกถุงยาอะไรบางอย่างออกมา ก่อนที่เธอนั้นจะดื่มมันเข้าไปทั้งขวด และฤทธิ์ของยานั้นมันก็ส่งผลกับเธออย่างกระทันหัน แค่นั้นยังไม่พอครับ เธอยังได้ใช้เข็มฉีดยาฉีดมันตามเข้าไปอีกหนึ่งเข็ม
ส่วนทางด้านนอกนั้น เราจะได้รู้จักกับตัวละครอีกตัวหนึ่ง เขามีชื่อว่าฟาริด ฟาริดนั้นกำลังนั่งคุยโทรศัพท์อยู่ แต่ก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่เด็กชายอีเลียสเข้าไปคุยกับเขาเรื่องของฟุตบอล ทั้งสองคนนั้นคุยกันอย่างสนุกสนาน
และก็ดูเหมือนว่าทั้งคู่จะเข้ากันได้ดีมาก
แต่แล้วคุณแม่นัดยาก็ออกมา แล้วขอพาตัวลูกของเธอนั้น
ไปเตรียมพร้อมที่จะขึ้นเครื่องบิน
เมื่อทุกคนได้ขึ้นมาถึงบนเครื่องบินแล้วนะครับ เราจะเห็นแอร์โฮสเตสคนหนึ่งได้เดินเข้าไปในห้องนักบิน เธอนั้นได้ถามนักบินกับผู้ช่วยนักบินไปว่าพวกเขาต้องการรับกาแฟหรือเครื่องดื่มอะไรเพิ่มเติมไหม ผู้ช่วยนักบินของเราจะมีชื่อว่าบาสเตียน ต่อมาเธอก็ได้เดินไปที่ห้องพักของพนักงานต้อนรับ เธอได้ขอร้องให้สจวตผู้ชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเอ็ดบอลช่วยไปดูแลผู้โดยสารคนหนึ่งในชั้น First Class เพราะเขานั้นมีนิสัยหน้าหม้อและชอบพูดจาหยาบคายกับเธอ ในที่สุดเครื่องบินลำนี้ก็เดินทางออกมาจากเยอรมัน และมุ่งหน้าไปสู่สหรัฐอเมริกา ผ่านไป 2 ชั่วโมงบนเครื่องบินนะครับ เราจะเห็นคุณแม่นัดย่านั้นเขียนอะไรบางอย่างลงไปในสมุดบันทึก
และเธอก็ได้เปิดดูรูปภาพเก่าๆ
หนังจะตัดไปให้เราเห็นภาพในอดีตนะครับ พวกเขาทั้งสามนั้นติดอยู่ท่ามกลางพายุหิมะแห่งหนึ่งที่ห่างไกล และสามีของเธอ
บอกให้เธอกับลูกรออยู่บนรถ ก่อนที่เขาจะออกไปขอความช่วยเหลือ แต่ทันใดนั้นนัดย่าก็ต้องตื่นขึ้นมา เพราะเสียงทะเลาะกันของใครบางคนเธอได้มองไปก็ได้พบว่า
พนักงานต้อนรับชายเอ็ดบอลกำลังมีปากเสียงกับผู้โดยสารคนหนึ่ง
และเขาก็ได้พาตัวผู้โดยสารคนนั้นไปคุยกันข้างหลัง แต่ไม่นานก็ได้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจสองนาย
ได้เข้ามาช่วยคลี่คลายสถานการณ์เอาไว้
แต่แล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นเมื่อสจวตเอ็ดบอลของเรานะครับ ชักมีดออกมาแล้วแทงเข้าไปที่เจ้าหน้าที่คนหนึ่ง ก่อนที่ผู้โดยสารคนนั้นที่เขาทะเลาะด้วย เขาคนนั้นมีชื่อว่าคาร์ลและเขานั้นก็กำลังจับตัวเจ้าหน้าที่อีกคนหนึ่งเอาไว้ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าเขาสองคนนี้นั้นเป็นผู้ก่อการร้ายนั่นเอง เขาได้เค้นหาข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ตำรวจว่า เจ้าหน้าที่ตำรวจคนที่3นั้นอยู่ที่ไหน เมื่อพวกเขาทราบแล้วไอเอ็ดบอลของเรานะครับ ก็ส่งคนไปจัดการกับเธอโดยทันที แล้วมันก็ฆ่าเจ้าหน้าที่อีกคนตายอย่างโหดเหี้ยม เราจะได้รู้จักผู้ก่อการร้ายเพิ่มขึ้นอีกหลายคนนะครับนั่นก็คือเคอร์ติสที่เขานั้นได้ไปขโมยปืนของเจ้าหน้าที่ตำรวจมา แล้วนำมันไปยื่นให้กับหัวหน้าแก๊งที่ชื่อว่าเบิร์ดส่วนอีกคนหนึ่งนะครับ มีชื่อว่ายูริ เขากำลังไปหากล่องดำซึ่งเป็นกล่องเก็บข้อมูลสื่อสารทั้งหมดของเครื่องบินเอาไว้ ต่อมานะครับไอเอ็ดบอลที่ตัวเปื้อนเลือดเต็มไปหมดมันก็ได้ออกมาคุยกับผู้โดยสารทุกคนว่า ขอให้ทุกคนนั้นใจเย็นๆ เพราะตอนนี้เครื่องบินลำนี้ได้ถูกจี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว หัวหน้าแก๊งผู้ก่อการร้ายเบิร์กได้เดินเข้าไปที่ห้องเครื่องนักบิน ผู้ช่วยนักบินบาสเตียนก็ได้เปิดประตูออกมาและได้พูดว่าเขาได้ฆ่านักบินตายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งเขาก็คือสมาชิกผู้ก่อการร้ายคนสุดท้าย พวกเขาได้ช่วยกันนำศพของนักบินหย่อนลงไปในห้องข้างล่างตอนที่เบิร์กจะใช้ไมโครโฟนบนเครื่องบินเพื่อคุยกับผู้โดยสารทุกคน บอกให้ทุกคนนั้นทำตามคำสั่งของเขา และจะรอดปลอดภัย ส่วนเจ้าเอ็ดบอลนั้นเป็นคนอารมณ์ร้อน มันได้ใช้ปืนจี้ไปทางผู้โดยสาร และสั่งให้ทุกคนยกมือขึ้น ตัดกลับมาที่นางเอกและลูกของเธอนะครับ เด็กชายเอเลียสนั้นมีความเป็นห่วงคุณแม่ เขาจึงได้พูดกับคุณแม่ขึ้นมาว่า จะหาห้องไว้ให้แม่หลบแสงแดดนะครับ แม่ไม่ต้องห่วง แต่คุณแม่นัดย่าก็ได้ตอบกับเขาไปว่า ไม่ต้องห่วงหรอกลูก เดี๋ยวทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี นางเอกเราได้หันไปเห็นว่าผู้ก่อการร้ายคนหนึ่ง ได้ใช้ปืนจี้ฟารีให้เขานั้นเข้าไปทำอะไรสักอย่าง แต่เธอก็ต้องหันกลับมา เพราะว่าตอนนี้ผู้ก่อการร้ายคาร์ล ได้มีปากเสียงกับเอ็ดบอลอย่างรุนแรง เขานั้นไม่เห็นด้วยกับวิธีต่างๆที่เอ็ดบอลนั้นใช้เป็นตอนนี้เองที่ลูกชายเอเลียสอยู่ดีๆเขาก็ลุกขึ้นแล้ววิ่งหนีออกมา
แต่ก็
คุณแม่นัดยาก็รีบวิ่งตามไปทันที แต่สุดท้ายเอ็ดบอลก็มาจับตัวเธอไว้ได้ และเขานั้นใช้ปืนยิงเธอตายต่อหน้าต่อตาลูกชายของเธอ ผู้ก่อการร้ายคาร์ลก็ได้จับตัวเอเลียสกลับมานั่งที่นั่งของเขา และได้ขู่ไว้ว่าถ้าแกวิ่งหนีไปแบบเมื่อกี้อีกนะฉันจะยิงแกตายตามแม่ของแกไป หัวหน้าเบิร์กนั้นอารมณ์เสียมากที่เอ็ดบอลนั้นยิงผู้หญิงตายไปแล้วหนึ่งคน เขาจึงได้เข้าไปคุยกับเอ็ดบอลและบอกว่าถ้าแกทำอย่างเมื่อกี้อีกนะ ฉันนี่แหละจะเป็นคนที่ฆ่าแกเอง เพราะแกรู้ไหมว่าชีวิตของผู้โดยสารทุกคนมันหมายถึงการประกันอิสรภาพของเรานั่นเอง แต่เมื่อหัวหน้าเบิร์กนั้นพูดจบ เขาก็ได้ใช้โอกาสนี้พูดกับผู้โดยสารทุกคนว่า ถ้าพวกแกขัดคำสั่งฉัน ฉันก็จะฆ่าพวกแกตายให้เหมือนกับอีนั่นที่นอนตายอยู่ตรงนั้นหนังก็จะตัดกลับไปในคืนหิมะตกอีกครั้ง เมื่อนัดญาเธอไม่สามารถที่จะรอสามีเธอได้อีกต่อไปแล้ว เธอจึงได้ทิ้งลูกของเธอไว้บนรถ และออกเดินทางตามหาสามี เธอได้ตามรอยเท้าของเขามายังบ้านหลังหนึ่ง เมื่อเธอเปิดประตูเข้าไป เธอก็ต้องตกใจที่พบร่องรอยเลือดนองอยู่บนพื้น แต่ในขณะที่เธอกำลังเดินตามรอยเลือดนั้น ก็ได้มีเจ้าตัวประหลาดตัวหนึ่ง มันวิ่งไล่มาเพื่อจะกินเธอ เธอได้วิ่งหนีลงไปแอบในห้องใต้ดินและล็อกประตูปิดไว้ และเธอก็ต้องได้พบว่าสามีของเธอนั้นนอนตายเสียชีวิตไปแล้ว ไอ้เจ้าสัตว์ร้ายพยายามที่จะบุกเข้ามาเพื่อกินเธอให้ได้ แต่เธอก็หาวิธีต่อสู้กับมันหลายชั่วโมง และสุดท้ายเธอก็พลาดท่า เมื่อถูกไอ้ตัวประหลาดนั้นกัดเข้าที่แขน แต่ก่อนที่มันจะได้กินเธอนั้น แสงอาทิตย์ก็สาดส่องเผาไหม้ตัวมันไป แล้วนัดยาก็ได้ลืมตาฟื้นจากความตายขึ้นมา มาถึงตรงนี้นะครับ เราก็จะได้รู้ว่านัดย่านั้นไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาซะแล้ว เธอนั้นก็คือสาวแวมไพร์ของเรานั่นเอง เมื่อเธอนั้นฟื้นมาจากความตาย จะทำให้ร่างกายของเธอนั้นอ่อนแอมาก แต่ในตอนนั้นเองหูของเธอก็ได้ยินชีพจรของสัตว์อะไรบางอย่างใต้ท้องเครื่องบิน เธอจึงได้แอบลงไปทางช่องส่งอาหาร และสุดท้ายเธอก็ได้พบกับน้องหมาเข้าหนึ่งตัว เธอเลยต้องขออนุญาตในการดูดเลือดมันเข้าไปหนึ่งครั้งในการเพิ่มพลัง แต่เสียงของน้องหมานั้นดังเกินไป จึงทำให้ผู้ก่อการร้ายยูริได้ยินเข้า เมื่อเขานั้นเดินเข้ามาในห้องเก็บสัมภาระ เขาก็ต้องตกใจสุดขีด เมื่อเห็นนัดย่านั้นมีเลือดเปื้อนอยู่เต็มหน้าของเธอ จะเหลืออะไรครับ คุณแม่นัดย่าก็กระโจนเข้าไปจัดการมันตายทันที ต่อมาหนังก็จะตัดไปให้เราเห็นว่า ผู้ก่อการร้ายได้จับตัวฟาริดไป เพื่อให้เขานั้นอ่านข้อความ และจะได้ส่งต่อไปให้กับทางรัฐบาล เพื่อเรียกร้องในสิ่งที่พวกมันนั้นต้องการ เมื่อฟาริดได้อัดคลิปเสียงให้พวกมันเสร็จแล้ว พวกผู้ก่อการร้ายก็พาตัวเขากลับไปนั่งที่ ซึ่งคราวนี้นั้นเขาจะได้นั่งใกล้กับเด็กชายอีเลียส เขาได้ปลอบใจเด็กชายอีเลียสและบอกว่าทุกอย่างจะต้องผ่านพ้นไปได้ด้วยดีหนังก็จะตัดมาให้เห็นว่าตอนนี้คุณแม่นัดย่านั้นเริ่มที่จะมีการกลายพันธุ์แล้ว ร่างกายของเธอเริ่มที่จะเปลี่ยนไปกลายเป็นแวมไพร์ที่สมบูรณ์ แล้วเธอก็ไม่รอช้า ขึ้นกลับเข้าไปที่ห้องโดยสารในทันทีเพื่อช่วยลูกชายของเธอ แล้วก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่พวกผู้ก่อการร้ายที่เหลือจะเดินลงมาพบศพของยูริ เมื่อคุณแม่นัดย่ากลับมาถึงห้องโดยสาร เธอก็ได้พุ่งเข้าไปกอดกับลูกชายโดยทันที เธอยังได้ถามผู้โดยสารทุกคนว่ามีใครในนี้ สามารถที่จะขับเครื่องบินเป็นหรือไม่ เด็กหนุ่มคนหนึ่งนั้นก็ได้ลุกขึ้นมา และได้บอกว่าผมเล่นเกม Flight Simulator อยู่ทุกวันครับ เธอจึงได้พาเขาเข้าไปนั่งในห้องคนขับเครื่องบิน ฟาริสต้องการที่จะตามเธอเข้าไปด้วย แต่คุณแม่นัดย่านั้นก็ล็อกประตูไม่ให้เขาเข้ามา ตัดมาที่ฝั่งของพวกผู้ก่อการร้ายบ้าง ตอนนี้พวกมันได้มารวมตัวกันเพื่อปรึกษาหารือในเรื่องของเวลาที่จะกระโดดร่มหนี เมื่อพวกมันนั้นได้รับสิ่งของที่ต้องการจากรัฐบาลแล้ว แต่ในระหว่างที่พวกมันกำลังคุยกันอยู่นั่นเอง หัวหน้าเบิร์กก็ได้สังเกตขึ้นมาว่าเครื่องบินของพวกมันนั้นได้ถูกเปลี่ยนลำกลับไปที่ทางเดิมแล้ว พวกมันไม่รอช้าได้เดินตรงกลับขึ้นไปที่ห้องคนขับเครื่องบินทันที หัวหน้าเบิร์กได้จับผู้โดยสารมาเป็นตัวประกัน และได้บอกกับคนที่อยู่ในห้องของคนขับว่า ถ้าแกไม่เปิดประตูนี้ ฉันจะยิงผู้โดยสารตายไปทีละคน และแล้วผู้โดยสารคนที่หนึ่งก็ถูกยิงตาย ก่อนที่หัวหน้าเบิร์กจะสั่งให้ลูกน้องนั้นไปจับตัวเด็กผู้หญิงมา นัดญาติที่ดูเหตุการณ์อยู่ข้างใน เธอนั้นก็ทนไม่ไหว และก่อนที่หัวหน้าเบิร์กจะเหนี่ยวไกฆ่าเด็กผู้หญิงตาย คุณแม่นัดย่าก็เปิดประตูออกมา เธอไม่รอช้ากระโดดกัดคอหัวหน้าเบิร์กและช่วยชีวิตเด็กผู้หญิงคนนั้นเอาไว้ได้ ซึ่งตอนนี้นะครับเอ็ดบอลก็เห็นเหตุการณ์ทุกอย่าง จึงทำให้เขาแน่ใจแล้วว่าเธอนั้นต้องไม่ใช่มนุษย์อย่างแน่นอน เพราะว่าตัวเขาเองนั้นเป็นคนที่ฆ่าเธอตายไปแล้ว เธอได้ออกล่าผู้ก่อการร้ายทีละคนอย่างบ้าคลั่ง แต่มันก็เป็นเวลาเดียวกัน กับที่คนที่ขับเครื่องบินอยู่ตอนนี้จะปิดประตูห้องนักบิน เพราะเขากลัวว่าพวกผู้ก่อการร้ายจะตามเข้าไป นั่นจึงทำให้เด็กชายอีเลียสถูกขังอยู่ข้างในกับเขา ผู้ก่อการร้ายที่เหลือรอด ได้วิ่งหนีลงไปตั้งหลักในห้องเก็บสัมภาระ พวกเขาได้มาคุยกันกับสิ่งที่เกิดขึ้นว่าพวกเขานั้นกำลังต่อกรกับตัวอะไรกันแน่ เอ็ดบอลก็ได้หยิบบันทึกของคุณแม่นัดจ้าขึ้นมาอ่าน แล้วก็ได้บอกกับทุกคนไปว่า สิ่งที่พวกเราต่อกรกับมันอยู่นั้นก็คือแวมไพร์นั่นเอง ซึ่งทุกคนในกลุ่มก็เชื่ออย่างนั้น เพราะเขาทุกคนนั้นเห็นเอ็ดบอลยิงนัดย่าตายไปต่อหน้าต่อตา พวกมันเลยวางแผนกันว่าจะจัดการกับแวมไพร์ยังไงดีไอเอ็ดบอลก็แนะนำขึ้นมาเลยครับ เราจะใช้แสง UV ส่องใส่เธอ ก่อนที่ผู้ก่อการร้ายอีกคนนั้น
ใช้ไม้แหลมทิ่มไปที่หัวใจของเธอให้ตาย
มาดูทางฝั่งของคุณแม่แวมไพร์มั่งนะครับ ตอนนี้เธอได้อยู่ในห้องน้ำและเห็นสภาพตัวเองว่าเธอจะกลายร่างเป็นแวมไพร์ที่สมบูรณ์แบบแล้ว
เธอได้นึกย้อนถึงความทรงจำทั้งหมด ช่วงเวลาทั้งชีวิตที่เธอนั้นต้องทนฝืน ความอยากกระหายเลือดมนุษย์ของเธอ แต่วันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอทำมานั้นกำลังจะสูญหายพังทลายไป และเธอยังได้นึกย้อนไปถึงคำพูดของบิดาของแวมไพร์ว่าสิ่งที่เราเป็นนั้นมันคือคำสาปไม่ใช่พรสวรรค์และแล้วตัวของคุณแม่นัดย่านั้นก็หมดสติไปในห้องน้ำ
ลูกชายอีเลียสเขานั้นรู้สึกเป็นห่วงคุณแม่เขามาก เขาจึงได้แอบเปิดประตูห้องคนขับออกมา และวิ่งตรงไปยังห้องน้ำที่คุณแม่เธออยู่ เขาได้ดึงคุณแม่ออกมาจากห้องน้ำแล้วก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่พวกผู้ก่อการร้ายนั้นมันกลับขึ้นมา
คุณแม่นัดย่าก็ต้องฝืนร่างกายของเธอ เพื่อพร้อมที่จะต่อสู้กับพวกมันอีกครั้ง
ในขณะที่เธอกำลังจะวิ่งเข้าไปเพื่อจู่โจมมันนั้นผู้ก่อการร้ายก็ได้ใช้แสงไฟ UV ส่องไปที่ตัวเธอ จึงทำให้เธอนั้นหมดแรง
เอ็ดบอลได้วิ่งเข้ามาใช้เข็มฉีดยาและดูดเลือดของเธอเก็บไว้ แต่ในขณะที่มันกำลังจะใช้ไม้ตอกไปที่หัวใจของคุณแม่นัดย่าลูกชายอีเลียสก็ชักปืนออกมาแล้วจ่อไปที่มัน เอ็ดบอลได้ปัดปืนที่อยู่ในมือของลูกชายอีเลียสจึงทำให้กระสุนนั้นมันเด้งไปโดนกระจกที่อยู่ในห้องผู้โดยสาร ตอนนี้นะครับอากาศในเครื่องบินก็ได้เปลี่ยนอย่างกระทันหัน ทุกคนต่างวิ่งหาหน้ากากออกซิเจนมาใส่ จึงเกิดความโกลาหลวุ่นวายเต็มไปหมด และก็เป็นตอนนี้เองที่คุณแม่นัดย่าสามารถลุกขึ้นและวิ่งหนีออกมาได้ และเนื่องจากตอนนี้อากาศในเครื่องบินนั้นมันเปลี่ยนแปลง จึงทำให้เด็กหนุ่มที่ขับเครื่องบินอยู่นั้น หมดสติลงไปเพราะขาดออกซิเจน ผู้ก่อการร้ายเคอร์ติสจึงใช้โอกาสนี้
กลับเข้าไปยึดครองห้องคนขับเครื่องบินกลับมาได้ส่วนนายเอ็ดบอลมันได้วิ่งหนีลงไปในห้องเก็บสัมภาระอีกครั้ง คุณแม่นัดย่าได้นำลูกชายของเธอมาส่งให้กับฟารีดดูแล ก่อนที่เธอนั้นจะวิ่งตามไอเอ็ดบอลลงไปข้างล่าง
เมื่อเธอนั้นลงมาถึงห้องเก็บสัมภาระ เธอก็ได้พบว่าไอเอ็ดบอลนั้นมันได้ขังตัวเองอยู่ในรถกันกระสุนคันหนึ่งเธอจะพยายามยิงมันสักเท่าไหร่
ไม่ว่า
กระจกนั้นก็ไม่เป็นอะไรเลย
และแล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อเอ็ดบอลนั้นใช้เข็มฉีดยาที่มีเลือดของคุณแม่นัดย่าฉีดเข้าไปให้กับตัวเอง คุณแม่นัดย่าถึงกับช็อกกับสิ่งที่ได้เห็น เธอได้รีบวิ่งไปหยิบขวดน้ำมันที่อยู่ข้างๆแล้วมาเทราดรถทั่วทั้งคัน ก่อนที่เธอได้จุดไฟเผามันให้เป็นตองตะโก ตัดกลับมาที่ห้องคนขับเครื่องบินข้างบนนะครับ ผู้ก่อการร้ายบาสเตียนได้บอกกับเคอร์ติสว่าเราจะต้องหาทางลงจอดให้ได้เร็วที่สุด เพราะตอนนี้น้ำมันของเราใกล้จะหมดแล้ว ต่อมานะครับ คุณแม่แวมไพร์ของเราก็เดินกลับขึ้นมาในห้องของผู้โดยสาร เมื่อผู้คนเห็นหน้าของคุณแม่นัดย่าแบบนั้น ผู้คนก็แตกกระเจิงกันเลยสิครับ แต่คุณฟาริสสุดหล่อของเราก็ได้บอกทุกคนในเครื่องบินนะครับว่าคุณแม่นัดย่านั้นจะไม่ทำร้ายพวกเรา เธอแค่ต้องการปกป้องลูกชายของเธอเท่านั้น แต่แล้วความสุขก็อยู่ได้ไม่นานนะครับ เมื่อคุณแม่นัดย่านั้นรู้สึกได้ถึงอะไรบางอย่าง ก่อนที่หนังนั้นจะตัดไปให้เราเห็นว่าไอ้เจ้าเอ็ดบอลได้กลายเป็นแวมไพร์ที่สมบูรณ์แบบแล้ว มันไม่รอช้าครับพุ่งกระโจนใส่เพื่อนผู้ก่อการร้ายทันที และแล้วตอนนี้เชื้อแวมไพร์ก็ได้กระจายเต็มเครื่องบินไปหมดแล้ว พวกแวมไพร์ได้บุกกลับขึ้นมาในห้องของผู้โดยสาร โดยมีแวมไพร์เอ็ดบอลนั้นเป็นผู้นำทัพ คุณแม่นัดย่าได้เข้าต่อสู้กับพวกมัน ด้วยพละกำลังทั้งหมดที่เธอมี โดยมีฟาริดนั้นคอยช่วยเธอทุกย่างก้าว แต่แล้วเขาก็ต้องมาพลาดท่า เมื่อฟาริดนั้นถูกแวมไพร์ตัวหนึ่งกัดเข้าไปที่แขน คุณแม่นัดย่าไม่ยอมให้เขากลายเป็นแวมไพร์ครับ
คุณ
เธอจึงจับมีดขึ้นมาฟันแขนของฟาริดออกทันที เพื่อหยุดยั้งเชื้อแวมไพร์ไม่ให้กระจายเข้าสู่ร่างกาย ต่อมานะครับ
ต่อ
พวกแวมไพร์ก็ดูเหมือนจะสู้พลังของเธอไม่ได้ เพราะเธอนั้นเป็นแวมไพร์มานานกว่า พวกมันจึงได้หนีกระจัดกระเจิง ลงไปแอบกันอยู่ในห้องเก็บสัมภาระ ต่อมาคุณแม่นัดย่าได้จับตัวของผู้ก่อการร้ายบาสเตียนมานั่งที่ห้องคนขับ เธอนั้นบังคับให้เขานำเครื่องบินลงจอดในสนามบินที่ใกล้ที่สุด แล้วก็เป็นตอนเดียวกันกับที่เครื่องบินของพวกเขาได้รับวิทยุจากกองทัพในตอนต้น หนังก็จะตัดไปให้เราเห็นในฝั่งของเอ็ดบอลนะครับ ตอนนี้มันได้พักฟื้นร่างกายของมันอยู่ และไม่นานมันก็มีพละกำลังเพิ่มขึ้น จากการดูดกินเลือดของผู้โดยสารหลายๆคน ตัดกลับมาที่ฝั่งของคุณแม่นัดย่าครับคุณแม่นัดย่าได้สอบถามบาสเตียนไปว่า พวกเขามีแผนจะทำยังไงกับเครื่องบินลำนี้ไอ้บาสเตียนก็ได้ตอบกลับมาว่า หลังจากที่พวกเขาได้สิ่งที่ต้องการจากรัฐบาลแล้ว พวกเขานั้นจะกระโดดร่มหนีลงไปในมหาสมุทรแล้วให้คนมารับ ส่วนเครื่องบินนั้นก็จะทำการระเบิดทิ้งทันที คุณแม่นัดย่าได้ถามบาสเตียนกลับไปว่า แล้วระเบิดนั้นอยู่ที่ไหน เขาก็ได้ตอบกลับมาว่าระเบิดนั้นอยู่ในห้องเก็บสัมภาระนั่นแหละ แต่พวกเขานั้นยังจุดชนวนระเบิดไม่เสร็จ เด็กชายอีเลียสจึงอาสาสมัครที่จะลงไปจุดชนวนให้กับทุกคน เพราะว่าเขานั้นตัวเล็ก และสามารถลอดลงไปในปล่องส่งอาหารได้เร็วที่สุด คุณแม่นัดย่าจึงได้มอบแสง UV ให้กับเขา
เพื่อเอาไว้ใช้ต่อกรกับพวกแวมไพร์ที่พบเจอเด็กชายอีเลียสได้เข้าไปในปล่องส่งอาหารแล้ว
เมื่อเด็ก
คุณแม่นัดย่าก็ได้หันมาบอกกับฟาริดว่า ฉันฝากฝังให้คุณดูแลลูกชายของฉันด้วยนะ ก่อนจะหันกลับไปจับผู้ก่อการร้ายบาสเตียนกินเป็นอาหารทันที ตัดกลับมาที่ฝั่งของเด็กชายอีเลียสนะครับ เมื่อเขาลงมาถึงห้องเก็บสัมภาระแล้ว เขาก็ได้ฝ่าฟันกับพวกแวมไพร์มาได้หลายตัว
เขา
โดยการใช้แสงไฟ UV นั้นส่องไปที่พวกมัน แต่แล้วเขาก็ต้องมาพลาดท่า เมื่อมาเจอเข้ากับแวมไพร์เอ็ดบอลที่ตอนนี้มันแข็งแกร่งมาก เมื่อคุณแม่นัดย่านั้นเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดจากกล้องวงจรปิดที่อยู่ในห้องคนขับเครื่องบิน เธอจะรออยู่ทำไมล่ะครับ รีบวิ่งลงมาช่วยลูกชายโดยทันที เมื่อเธอนั้นลงมาถึงห้องเก็บสัมภาระ เธอก็ได้เข้าต่อสู้กับแวมไพร์เอ็ดบอลอย่างดุเดือด ทั้งสองคนนั้นผลัดกันลุกผลัดกันรับผลัดกันกัดคอกันไปกัดคอกันมา และสุดท้ายก็เป็นคุณแม่นัดย่านะครับที่จับแวมไพร์เอ็ดบอลตากแดดจนมันนั้นโดนแสงอาทิตย์เผาไหม้ร่างกายสลายหายไป
จน ส
แต่ตัวของเธอเองนั้นก็บาดเจ็บปางตายเช่นกัน เมื่อลูกชายอีเลียสเห็นคุณแม่ในสภาพแบบนี้ เขานั้นทนดูไม่ได้จึงได้กรีดมือตัวเอง
เขา
เพื่อเอาเลือดของเขาได้ให้คุณแม่นั้นกินประทังชีวิตของเธอไว้
เพื่อ
หนังก็จะตัดกลับมานะครับ ในขณะที่เด็กชายอีเลียสกำลังอยู่ในห้องสนทนากับล่ามตอนแรก
ใน
เขาได้พยายามบอกทุกคนว่าบนเครื่องบินนั้นมีแวมไพร์อย่าเอาทหารเข้าไปเด็ดขาด พวกเราจะต้องระเบิดเครื่องบินนั้นทิ้ง แต่ทางทหารก็ไม่มีใครฟังเขาเลยนะครับเพราะคิดว่าเขานั้นคงจะหลอนจากอาการช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พวกเขาจึงได้จับเด็กชายเอเลียสส่งตรงไปที่โรงพยาบาลทันที ตัดมาที่ฝั่งของผู้พันนะครับ ตอนนี้เขาได้สั่งให้ทหารของเขาทุกหน่วยบุกตรงไปที่เครื่องบิน และช่วยตัวประกันทั้งหมด แต่ฟาริดก็ได้พยายามห้ามทุกคนเอาไว้ แต่พวกเขาก็ไม่ฟังอยู่ดี เมื่อเหล่าทหารนั้นได้บุกเข้ามาในเครื่องบินนะครับ พวกเขาก็ต้องช็อกกับสิ่งที่ได้เห็น เมื่อเหล่าแวมไพร์หลายตัวกระโจนเข้าใส่ทหารและกัดกินพวกเขาอย่างว่าเล่น ฟาริดนั้นเห็นท่าไม่ดี เขาพยายามวิ่งจะไปกดระเบิดเพื่อระเบิดเครื่องบินนี้ให้พังทลาย และกำจัดแวมไพร์นั้นไปให้หมด แต่ในขณะนั้นเองเหล่าทหารก็มาจับตัวฟาริดออกไปจนได้ ตัดมาที่ฝั่งของเด็กชายอีเลียสบนรถพยาบาลนะครับด้วยปาฏิหาริย์อะไรสักอย่าง จึงทำให้เขานั้นดิ้นหลุดออกมาได้ เขาได้วิ่งตรงกลับไปที่เครื่องบินลำนั้น เขาได้มองเห็นแม่นัดย่าอยู่ไกลๆ แต่เขานั้นรู้ดีว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเขา มันไม่ใช่แม่ของเขาอีกต่อไปแล้ว เพราะเธอนั้นได้สูญสิ้นความเป็นมนุษย์และได้กลายเป็นแวมไพร์กระหายเลือดอย่างสมบูรณ์แบบ 100% แล้ว เด็กชายอีเลียสจึงได้หยิบที่กดระเบิดขึ้นมา ก่อนพูดอำลาแม่เขาว่าผมรักแม่นะครับ แล้วเขาก็กดระเบิดเครื่องบินลำนั้น
เละไปต่อหน้าต่อตาทุกคน
คุณฟาริดที่ได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด เขาก็ได้วิ่งเข้ามาหาเด็กชายเอเลียสและได้บอกกับเขาไปว่า ฉันจะดูแลเธอเองนะ ตามคำมั่นสัญญาที่ฉันได้ให้ไว้กับแม่ของเธอ และอีกอย่างนะ อย่าลืมกด subscribe กับช่อง ThestoryofYunus นะครับ แล้วหนังก็ตัดจบลงไปเพียงเท่านี้